ซุปหวานจากโครงไก่อะไรประมาณนี้ <laughs> สมุนไพรด้วยอะไรอย่างนี้ ไก่ก็ประมาณสามสองชั่วโมงค่ะลูกค้า
เคยเห็นคนเกาหลีกินไหมละครซีรีส์เกาหลีอ่ะ ก็กินจริงๆนะอืม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชื่อน้องเท่ค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอลังการไก่มะระบุฟเฟ่คลองโพ จะเปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ เคล็ดลับความอร่อยที่มัดใจลูกค้าก็คือว่าเราตุ๋นไก่ทุกอย่างคือตุ๋นใช้เวลายังต่ำสองชั่วโมง เพื่อที่ว่าไก่ของเราจะทานเข้าไปแล้วจะละลายจะรุดออกจากในปากในอย่างนี้จ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็จะมีเป็นน่องมีเป็นเลือดมีเป็นข้อไก่มีเป็นลูกชิ้นมีเป็นตีนไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะมีเป็นผัก ผักให้ก็จะมีเป็นเป็นมะระมีเป็นถั่วงอกแล้วก็มีเป็นกะหล่ำปีมีโหระพาให้อย่างนี้แล้วแต่ลูกค้าจะช็อปเลยจ้าของเราจะเป็นในราคา ห้าสิบเก้า บาทจะเป็นบุฟเฟ่ไม่อั้นในหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะแล้วแต่ลูกค้าเลยจะตักอะไรลูกค้าสามารถเลือกเส้นได้เส้นก็มีทุกเส้นทุกอย่างเลยมีวุ้นเส้นเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วก็หมี่เหลืองแล้วก็เส้นไวๆค่ะ